สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็ตามสัญญานะครับที่เมื่อวานนี้ผมได้บอกกับเพื่อนๆเลยว่าวันนี้ผมจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการ auto focus ในกล้องดิจิตอลยุคปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะ ผมอยากจะมุ่งเน้นไปที่กล้องแบบ mirrorless เพราะว่าก็เป็นกล้องที่ตอนนี้เรา เรียกว่าในตลาดนะครับมีความนิยมในการซื้อหามาใช้ค่อนข้างสูงนะครับ เท้าความแบบนี้นิดนึงแล้วกันครับเพื่อนๆครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของการ auto focus เนี่ยจริงๆการ auto focus เนี่ยในกล้องถ่ายภาพนะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะครับหลายสิบปีก่อนที่เริ่มต้นมีการพัฒนาในเรื่องของการ auto focus ใส่เข้ามาในกล้องถ่ายรูปเนี่ย จุดประสงค์หลักเลยมันคือเรื่องของการช่วยให้ช่างภาพเนี่ยทำงานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายมากยิ่งขึ้นมีการช่วย auto focus เพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะลดระยะเวลาในการที่จะต้องเตรียมงานกล้องเพื่อที่จะถ่ายภาพเนี่ยเพราะว่าเวลาเราถ่ายภาพใช่ไหมครับกล้องสมัยก่อนเนี่ยโดยเฉพาะกล้องสมัยฟิล์มนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นกล้อง auto ก็ตามเนี่ยมันสามารถถ่าย auto focus ได้แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องให้ค่าความสำคัญเกี่ยวกับการถ่ายภาพนั่นก็คือเรื่องของ exposure แน่นอนครับ exposure เนี่ยมันมีในส่วนของ โหมดต่างๆเนี่ยมาให้เราเลือกใช้ตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่กล้องรุ่นแบบ mechanic รุ่นโบราณอย่างเมื่อก่อนนี้ผมเคยใช้กล้องรุ่น FE2 FE10 อะไรประมาณนี้นะครับของ Nikon เนี่ยก็เป็นกล้องที่มีโหมดที่ช่วยให้เราสามารถที่จะปรับตั้งค่า speed shutter อัตโนมัติได้ตามเรียกว่าตามสภาพแสงแล้วก็ตามรูรับแสงที่เราเปิดตั้งค่าเอาไว้ซึ่งนั่นก็เป็นตัวช่วยแรกๆสำหรับการถ่ายภาพด้วยกล้อง 35 มิลลิเมตรเมื่อก่อนนี้แล้วหลังจากนั้นนะครับกล้องแบบ auto เนี่ยมันก็ค่อยๆพัฒนาเพิ่มเข้ามาในตลาดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโหมด auto เนี่ยมันก็เริ่มที่จะมีความสมบูรณ์แบบมันก็เริ่มที่จะมีความสามารถมากขึ้นเรื่อยๆจากการที่มันปรับตั้งค่าได้เพียงแค่ speed shutter อย่างเดียวเนี่ยมันก็สามารถที่จะปรับตั้งค่า f-stop ตามไปได้ด้วยแล้วก็มีในส่วนของการ auto focus เพิ่มเข้ามาซึ่งสาเหตุในการที่ เทคโนโลยีการถ่ายภาพเนี่ยมันพัฒนามาในทิศทางนี้เพราะเขามองเห็นว่าการถ่ายภาพต่อไปในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ควรที่จะง่ายยิ่งขึ้นสะดวกยิ่งขึ้นแล้วก็ลดความยุ่งยากลดขั้นตอนต่างๆในการ operate กล้องหรือว่าการควบคุมกล้องเนี่ยให้มันทำงานได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นการ auto focus ก็เลยถูกใส่เพิ่มเติมเข้ามาอีกด้วยทำให้เราสามารถที่จะยกกล้องขึ้นมา point and shoot คือหยิบขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เล็งแล้วก็ถ่ายได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องของค่า exposure หรือว่าไม่ต้องไปกังวลเกี่ยวกับระยะการโฟกัสว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้า แต่ว่าการโฟกัสในกล้องเมื่อก่อนเนี่ยนะครับมันก็จะมีจุดโฟกัสที่ค่อนข้างน้อยหน่อยอะไรเงี้ยมี1จุดบ้างมี3จุดบ้างมี5จุดบ้างซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นจุด การโฟกัสที่ถึงแม้ว่ามันจะน้อยแต่ว่าในยุคนั้นนะครับการมี auto focus เนี่ยมันก็ทำให้ชีวิตในการถ่ายภาพเนี่ยต้องบอกว่ามันง่ายดายมากยิ่งขึ้นมากๆเมื่อวันเวลาผ่านไปมาจนถึงทุกวันนี้นะครับการ auto focus มันก็เลยเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ช่วยให้การถ่ายภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้นสนุกมากขึ้นแล้วก็มีความสะดวกมากขึ้นถ้าเกิดเราไม่ได้พูดถึงเรื่องของการใช้งานแบบวิดีโอเนี่ยก็ต้องบอกว่าการใช้งาน auto focus มันช่วยให้เราทำงานได้อย่างสะดวกง่ายดายมากยิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะถ่ายภาพในรูปแบบใดก็ตามนะครับไม่ว่าจะถ่ายภาพสปอร์ตภาพ wildlife ภาพ landscape ภาพบุคคลภาพครอบครัวภาพท่องเที่ยวภาพอะไรก็ตามแม้แต่กระทั่งถ่าย macro ก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะใช้ auto focus ได้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ถ่ายภาพเป็นอย่างมากแล้วก็การที่กล้องสักตัวหนึ่งเนี่ยกล้องที่เราใช้งานเนี่ยนะครับมันมีระบบ auto focus ที่มีคุณภาพดีมีระบบ auto focus ที่ มีความแม่นยำสูงแล้วก็สิ่งที่สำคัญกว่าความแม่นยำสูงเนี่ยมันคือเรื่องของความไว้ใจได้ของระบบ auto focus โดยเฉพาะยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับเราเนี่ยในฐานะที่เป็นคนใช้กล้องในฐานะที่เป็นคนถ่ายภาพถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีระบบการ auto focus ที่ใช้คำว่าแม่นยำและไว้ใจได้เนี่ยมันจะทำให้เราค่อนข้างที่จะวางใจในการที่เราจะถ่ายภาพในรูปแบบต่างๆในมุมมองต่างๆที่มันเปลี่ยนไปที่มันแปลกไปจากเดิมได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นโดยที่เราไม่จำเป็นที่ต้องไปกังวลในเรื่องของการ auto focus ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าซึ่งส่วนคำว่าเข้าหรือไม่เข้าเนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราถ่ายภาพหรือว่าถ่ายวิดีโออะไรออกมาก็แล้วแต่นะครับแล้ว auto focus มันไม่เข้าเหมือนอย่างที่ผมพูดอยู่กับเพื่อนๆอยู่ตอนนี้ ผมมีกล้องSony A6500 ในการบันทึกวิดีโอตัวนี้อยู่แล้วก็ใช้เลนส์มุมกว้าง 16 มิลลิเมตร f1.4 ของทาง Sigma นะครับซึ่งก็เป็นเลนส์ที่เงียบเลนส์ที่เร็วนะครับมีทางยาวโฟกัสที่กำลังเหมาะสมในการถ่ายวิดีโอนะครับเนี่ยระยะถึงเลนส์ก็ประมาณนี้นี่เอามือไปแตะนี่คือแตะโดนหน้าเลนส์เลยนะครับเขย่ากล้องให้เพื่อนๆดูว่ามันแตะโดนจริงๆซึ่งเหล่านี้ ถ้าเกิดว่าเรามีกล้องที่เราสามารถที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจในการที่จะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมีความไว้เนื้อเชื่อใจเกี่ยวกับเรื่องของการ auto focus ที่แม่นยำได้เนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถที่ทำงานคนเดียวโดยที่ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการ auto focus ว่ามันจะเข้าหรือมันจะไม่เข้าแบบเป็นอย่างดีอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมหยิบกล้องเข้ามาใกล้ๆแบบนี้นะครับเนี่ยแล้วก็โชว์ให้เพื่อนๆเห็นว่าผมถือกล้องอะไรอยู่หรือว่าถือ product อะไรอยู่เนี่ย แล้วผมก็กลับมามันก็สามารถที่จะโฟกัสติดตามใบหน้าหรือว่าโฟกัสติดตามวัตถุติดตามตัวเราได้เป็นอย่างดีซึ่งตรงนี้มันทำให้ผมสามารถที่จะไม่ต้องไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการ auto focus ให้มากนักทำให้ผมทำงานสะดวกยิ่งขึ้นง่ายดายมากยิ่งขึ้นซึ่งทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การแก้ไข pain point ของการถ่ายภาพในยุคเริ่มต้นนั่นเอง ส่วนตัวผมเองนะครับผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสายตาอย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าผมจำเป็นที่จะต้องใส่แว่นผมมีค่าสายตาสั้นอยู่ประมาณนึงแล้วก็ มีค่าสายตาเอียงอยู่ประมาณนึงแล้วก็มีเริ่มต้นที่จะมีค่าสายตายาวเข้ามานิดๆแล้วทำให้ระยะ การมองเห็น ที่มันมีความคมชัดของผมเนี่ย มันถูกจำกัดมากเลยสมมุติถ้าเกิดผมถ่ายรูปอยู่แล้วถ้าเกิดว่าผมใช้ live view ด้านหลังใช้จอมอนิเตอร์ด้านหลังของกล้องนะครับในการถ่ายภาพถ้าเกิดผมถือกล้องอยู่ประมาณนี้ บอกเลยครับใส่แว่นอยู่เนี่ยผมก็มองภาพที่อยู่หลังจอเนี่ยไม่ชัด ผมก็ต้องยกเลนส์ยกแว่นขึ้นมาเพื่อที่จะมองดูนะครับว่าภาพที่ผมจะถ่ายเนี่ยมันชัดหรือยังมันเข้าโฟกัสหรือยัง แต่ถ้าเกิดว่าผมมีกล้องถ่ายภาพที่มันสามารถที่จะ ไว้เนื้อเชื่อใจได้เกี่ยวกับเรื่องของการ auto focus เนี่ยผมก็ปล่อยให้มันโฟกัสไปเลยครับสิ่งที่ผมทำผมเพียงแค่มองภาพเบลอๆของมันนี่แหละที่สายตาผมเองนะครับไอ้คำว่าเบลอๆเนี่ยสายตาของผมเองเนี่ยที่มันเบลอๆเนี่ยแล้วก็กะระยะในส่วนของ compose หรือว่าองค์ประกอบภาพให้มันมีความถูกต้องสมใจของเราก็เพียงพอปล่อยให้เรื่องของ exposure กับ การ auto focus เนี่ยเป็นหน้าที่ของกล้องไปแล้วผมก็ถ่ายภาพได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการยกแว่นขึ้นขึ้นลงลงว่ามันจะถ่ายได้หรือเปล่าว่ามันจะมองเห็นชัดเจนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ย มันก็เลยสำคัญกับผมมากกับการ auto focus ส่วนในเรื่องของอุปนิสัยในการทำงานของระบบ auto focus ในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่ากล้องรุ่นใหม่ๆใช้คำว่ากล้องรุ่นใหม่ๆนะครับกล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยโดยเฉพาะกล้องที่ออกในช่วงไม่กี่ปีปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีระบบการควบคุมในเรื่องของการ auto focus เนี่ย ควบคุมในที่นี้หมายถึงควบคุมนิสัยในการ auto focus ของกล้องเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมมันได้แล้วด้วยความที่ปัจจุบันนะครับเราเนี่ยไม่ได้ใช้กล้องถ่ายภาพเนี่ยเพื่อถ่ายภาพนิ่งกันอย่างเดียวแล้วกล้องถ่ายภาพของเราเนี่ยมันมีความสามารถในเรื่องของการถ่ายวิดีโอเพิ่มขึ้นมาเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนกลุ่มหนึ่งที่ เน้นในเรื่องของความรู้สึกในการ transition ภาพระหว่างการโฟกัสภาพต่างๆนะครับว่ามันจะมีการ transition ระหว่างจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเนี่ยมันมีความเร็วแบบไหนมันมีความ smooth มันมีความแม่นยำเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเหล่านี้คนกลุ่มนี้นะครับเขาจะ serious มากๆเกี่ยวกับเรื่องของการ auto focus เขาอาจจะไม่ไว้ใจในเรื่องการ auto focus เลยแล้วก็เขาไปใช้มือใช้ความรู้สึกตัวเองในการโฟกัส ซึ่งคนกลุ่มนี้เขาอาจจะไม่ได้เห็นค่าเกี่ยวกับเรื่องของการ auto focus แต่ว่าสำหรับเรานะครับที่สำหรับเราผมใช้คำว่าสำหรับผมแล้วกันเปลี่ยนใหม่สำหรับผมนะครับคนที่ใช้กล้องแบบ one man operate ใช้คำนี้คนที่ใช้กล้องแบบ one man operate เนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องมีกล้องที่พึ่งพาไว้ใจได้เกี่ยวกับเรื่องการ auto focus เนี่ยโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่มันสามารถที่จะควบคุมในส่วนของ นิสัยในการ auto focus ของกล้องได้แล้วเนี่ยเราสามารถสั่งให้กล้องนะครับเปลี่ยนจุดโฟกัสไปแบบช้าๆเปลี่ยนจุดโฟกัสไปแบบเร็วๆหรือว่าเปลี่ยนจุดโฟกัสไปแบบ ความเร็วปานกลางอะไรอย่างเงี้ยเร็วมากเร็วน้อยเราจะล็อก auto focus ให้มันอยู่กับ subject ใด subject หนึ่งตลอดเวลาก็ได้ หรือว่าเราจะปล่อยให้ auto focus ของมันเนี่ย tracking ไปตามจุดที่เราต้องการต่างๆ ก็ได้ตาม subject ต่างๆที่เราต้องการก็ได้ ซึ่งระบบการ auto focus ในปัจจุบันเนี่ยมันก็เลยต้องบอกว่ามันมีความสะดวก มันเพิ่มความสะดวก เพิ่มความไว้วางใจ แล้วก็ทำให้คนที่ operate กล้อง คนที่ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเนี่ยทำงานกับกล้องได้อย่างง่ายดายมากขึ้น มีความไว้วางใจในการปล่อยให้กล้องมันทำงานเนี่ยได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาไปกับการจุกจิก กับ Auto Focus อีกต่อไปสำหรับคำถามของคุณทอมมี่171 นะครับ บอกว่าอยากทราบเรื่องความจำเป็นในการใช้ Auto Focus สำหรับมือใหม่ที่ติดมากับตัวกล้อง งานประเภทใดบ้างที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นต่อการมี Auto Focus และความสัมพันธ์ระหว่างการ Auto Focus กับประเภทของเลนส์ที่ใช้ จริงๆก็เป็นคำถามที่ผมตอบไปในวิดีโอแล้วนะครับ ว่าจริงๆการ Auto Focus มันใช้ได้กับทุกงานทุกอย่างทุกรูปแบบที่เราต้องการเลยทีเดียว โดยเฉพาะงานที่เรา อยากที่จะไว้วางใจกล้องให้มันทำการ auto focus ไปเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่า มันเป็นความต้องการของตัวเราเองมากกว่าครับว่าเราอยากที่จะใช้งาน auto focus ในลักษณะไหน ซึ่งผมตอบแบบนี้แล้วกันว่างานที่จะใช้การ manual focus แล้วกันครับ งานที่จะใช้งาน manual focus เนี่ย เท่าที่ผมมีประสบการณ์กับตัวเองนะครับ ก็ต้องบอกว่า งานที่จะใช้ auto focus สำหรับผมเนี่ยนอกจากถ่ายหนัง ถ่ายวิดีโอถ่าย commercial นะครับที่ต้องการที่จะล็อก ในเรื่องของ การโฟกัสให้มันอยู่กับที่ เพราะว่าเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับใน งานวิดีโอที่บางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับนั่นคือเรื่องของ focus bleeding นะครับหรือว่าการเปลี่ยนขนาดของภาพระหว่างการโฟกัสถ้าเกิดเป็นเพื่อนสังเกตนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองโฟกัสให้ดูนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าผมโฟกัสที่มือปุ๊บแล้วให้มันกลับมาที่หน้าเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าระยะพื้นหลังเนี่ยที่ฉากหลังเนี่ยมันมีขนาดที่เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย มันเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ตั้งค่าในเรื่องของการ auto focus เนี่ยให้มันมีความ active ให้มันมีความรวดเร็ว ให้มันมีความไวในการtrack หรือว่าเปลี่ยน subject เนี่ย มันจะทำให้การ auto focus เนี่ยมันทำงานตลอดเวลา ยิ่งถ้าเกิดว่าผมยื่นหน้าเข้ามา ถอยหลังออกไปนะครับ ยื่นหน้าเข้ามา ถอยหลังออกไป เพื่อนๆจะเห็นว่าฉากหลังเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของเรื่องของ การ auto การ ความเบลอของมัน มันจะมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความเบลอของมัน ซึ่งตรงนี้นะครับ มันจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของ feeling ความรู้สึกล้วนๆเลยครับ ถ้าเกิดว่าผมล็อก auto focus มันเอาไว้ปิดมันเอาไว้แล้วก็โฟกัสให้มันอยู่แค่ตรงนี้แล้วผมก็พูดคุยกับเพื่อนๆนะครับในระยะห่างประมาณนี้โดยที่ไม่ต้องมีเรื่องของการ auto focus เข้ามาใดๆนะผมแค่ไม่ขยับตัวไปไหนให้มันเปลี่ยนไปจากระนาบโฟกัสของผมเนี่ยฉากด้านหลังมันจะไม่มีการ เรียกว่า refocus หันไปหันมาเนี่ย บางวิดีโอหรือว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ชอบในการที่จะเห็นส่วนที่มันหันไปหันมาด้านหลังเนี่ย มันก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในการใช้ manual focus นะครับหรือว่าการใช้ manual focus ในกรณีที่เราอย่างเช่นตัวผมเองเนี่ยถ้าเกิดว่าผมถ่าย macro ถ้าเกิดผมถ่าย macro นะครับ เราจะมีกล้องแล้วก็จะมีซึ่งกล้องของเราเนี่ยมันอยู่ใกล้กับวัตถุมากๆในการที่จะถ่าย macro ถ่ายภาพอะไรเงี้ยนะครับ อยู่ใกล้มากๆเนี่ยโอเคครับ แม้ว่ามันจะสามารถที่จะ auto focus ได้ก็จริงแต่ว่าพอเรา auto focus เนี่ยด้วยความที่มันอยู่ใกล้มากๆกล้องสั่นนิดเดียวเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะหลุดโฟกัสแล้วกล้องมันก็จะจำเป็นที่จะต้อง เรียกว่าหาโฟกัสใหม่อยู่ตลอดเวลาแล้วพอเราจะถ่ายเราไปกด auto focus อีกกล้องก็สั่นอีกแล้วก็ไปถ่ายมันเนี่ยมันก็อาจจะทำให้การ auto focus เนี่ยมันไม่ได้ให้คุณภาพสูงสุดก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ manual focus ล็อกโฟกัสในจุดที่ภาพมันชัดที่สุดแล้วเราก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นเราก็ถ่ายภาพได้เลยไม่ว่าจะใช้รีโมทใช้สายอะไรก็แล้วแต่นะครับในการสั่งให้กล้องมันลั่นไปโดยที่มันไม่ refocus ใหม่มันไม่ค้นหาโฟกัสใหม่เนี่ย ก็ทำให้ ภาพของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้คุณภาพที่ดียิ่งขึ้นโดยที่ไม่เกิดความสั่นไหวจากตัวกล้องเนี่ยเข้ามาชดเชยได้สูงเลยทีเดียวตรงนี้ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ ผมจำเป็นที่จะต้องใช้การล็อก auto focus ไม่ให้มันทำงานก็คือเปิดเป็น manual focus นั่นแหละนะครับซึ่งตรงนี้ถามว่าถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่เลยเนี่ย auto focus จำเป็นไหม ถ้าคุณอยากมีชีวิตในการถ่ายภาพที่มันสะดวกมันก็จำเป็นครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณชิลคุณบอกว่าคุณถ่ายรูปแบบไม่รีบ ไม่รีบอะไรเลยครับสามารถที่จะหมุนโฟกัสรอหา การถ่ายภาพไปได้เรื่อยๆเนี่ยหาจังหวะหา อะไรก็แล้วแต่นะครับในการใช้ manual focus ของคุณเนี่ย คุณจะใช้ manual focus ก็ได้ คุณจะใช้ manual focus ก็ได้แต่สุดท้ายแล้วนะครับเราซื้อกล้องรุ่นใหม่ๆมาเนี่ยต้องบอกเลยครับว่า มันมีคนกลุ่มคนจำนวนน้อยจริงๆนะครับที่จะใช้ manual focus ยิ่งถ้าเกิดว่าเรามีเลนส์ที่มันเป็น auto focus อยู่แล้วด้วยเนี่ยโอกาสที่เราจะไปใช้ manual focus เนี่ยต้องบอกเลยครับว่ามันน้อยมากๆในงานวิดีโอเราอยากที่จะ transition ภาพด้วยการ manual focus เปลี่ยนจุดโฟกัสระหว่างคนต่อ คนสู่คนหรือว่า subject สู่ subject อะไรอย่างเงี้ยนะครับ การ manual focus เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสได้ใช้แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าตัวกล้องในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็มีความสามารถในการ เลือกตำแหน่งจุดโฟกัสแล้วก็เลือก การ transition เลือกความเร็วในการ transition focus ต่างๆได้ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็เป็นเรื่องของความสะดวกสบายในการทำงานที่เพื่อนๆจะต้องตัดสินใจเองสำหรับคุณ Amazing Pictures นะครับ ถามเข้ามาว่าพี่คิดว่า Auto Focus ในอนาคตจะรวดเร็วแม่นยำแค่ไหน หรือว่า Auto Focus อะไรเพิ่มอีกนอกจากตาหน้าศีรษะ หรือว่าทิศทางของการ Auto Focus จะเป็นอย่างไรในอนาคต อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆเลยครับ ผมทำนายไม่ได้เลยจริงๆว่าในอนาคตมันจะพัฒนาไปในรูปแบบไหนนะครับ แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่แน่ใจได้ในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ Auto Focus เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างแน่ใจได้เลยก็คือในอนาคตเนี่ยการ Auto Focus มันจะต้องดียิ่งขึ้นกว่าปัจจุบัน มันจะต้องดียิ่งขึ้นกว่าปัจจุบัน อันนี้เป็นสิ่งที่ผมสามารถที่จะคาดเดาได้ <laughs> แต่ว่ามันจะเป็นไปในรูปแบบไหนเนี่ยมันจะมีทิศทางที่มันดีขึ้นอย่างไร มีเทคโนโลยีอะไรเพิ่มขึ้นมาเนี่ยอันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่า <laughs> คุณพีคอำนาจนะครับบอกว่าหลังจาก Canon ออก R5 R6 มาเนี่ยมีการพูดถึงและทดสอบระบบโฟกัสของ Canon กันมาก พี่คิดว่าระบบ Auto Focus ของ Canon เทียบกับ Sony ตอนนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้าง ตอบอย่างนี้แล้วกันครับจากประสบการณ์ของผมเองนะครับที่ได้ใช้ กล้อง Canon EOS RP EOS R นะครับไม่ได้ลองจับไม่ได้ลองสัมผัสกล้องEOS R5 หรือว่า R6 เลย R5 R6 เนี่ยไม่ได้จับเลย เอาแค่ EOS RP กับ EOS R เนี่ย ความสามารถในเรื่องของการ Auto Focus ของ Canon เนี่ย มันก็ดีมากๆแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายภาพนิ่ง หรือว่าการถ่ายวิดีโอ มันดีมากๆแล้ว ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันกับ Sony เปรียบเทียบกันกับ Sony แหละครับในมุมมองในทัศนะของผมเองนะครับ ในฐานะคนที่ใช้กล้อง Sony เนี่ยก็ต้องบอกว่า Sony เนี่ยเป็นกล้องที่มีความไว้เนื้อเชื่อใจเกี่ยวกับเรื่องของการ Auto Focus เนี่ย สูงมากๆ Canon ก็มี ความไว้เนื้อเชื่อใจเกี่ยวกับเรื่องของการถ่าย Auto Focus เนี่ยมันก็สูงมากๆเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าจะให้เปรียบเทียบกัน ถ้าพูดกันแบบ ไม่อวยนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันก็สูสีกันมากๆมัน เพียงแต่ว่า Sony เนี่ยเขาเน้นในเรื่องของการ Auto Focus มาก่อนในกล้อง mirrorless นะครับใช้คำนี้มาก่อนในกล้องของ mirrorless แล้วก็ Sony ทำการบ้านเกี่ยวกับเรื่องของความเร็วในการ Auto Focus เนี่ยได้ค่อนข้างดีมากๆ แต่ว่าไอ้คำว่าค่อนข้างดีมากๆเนี่ยไม่ได้หมายความว่า Canon เขาทำไม่ดีนะครับ คือสองค่ายเนี้ยถ้าเกิดว่ามันจะชนะกันเนี่ยมันชนะกันแบบหลักหน่วยที่แบบ มันไม่ได้มีความสลักสำคัญอะไรอย่างเงี้ยสมมุติถ้าเกิดว่าคะแนนเต็มร้อยแล้วกันนะสมมุติอย่างนี้ ถ้าเกิดคะแนนเต็มร้อยสมมุตินะครับ สมมุติถ้าเกิดว่า Sony ได้สัก ได้ สมมุติว่าถ้าเกิด Sony ได้สัก100คะแนนเนี่ย Canon ก็ได้99คะแนนอ่ะแบบนี้แล้วกัน <laughs> แบบนี้แล้วกัน คือผมไม่ได้มองว่า Canon มีระบบการ Auto Focus ที่ไม่ดีเลยนะครับ Canon มีระบบการ Auto Focus ที่ดีมากๆ นุ่มนวล รวดเร็ว แล้วก็แม่นยำ ใช้คำนี้แล้วกัน Canon มีระบบการ Auto Focus ที่ค่อนข้างดี ดังนั้นถามว่า Canon กับ Sony อันไหนดีกว่ากัน ก็เลยบอกว่าเรียกว่ามันเสมอกันแล้วกัน <laughs> เหล่านี้ก็คือคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ Auto Focus นะครับ ถามว่ามันสำคัญกับเราไหมก็ต้องบอกว่าอย่างน้อยที่สุดสำหรับตัวผมเนี่ยการ Auto Focus มันสำคัญที่สุดในโลกเลย เพราะผมเป็นคนสายตาที่ไม่ค่อยดี ผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการโฟกัสด้วยตาตัวเองเนี่ยผมไม่สามารถที่จะโฟกัสได้ ผมทำได้แค่มองสีสันมอง composition ปล่อยให้เรื่องความคมชัดเนี่ยเป็นความสามารถของกล้องไป การ auto focus ของกล้องไปนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับที่อาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกัน หรือว่าอาจจะ มีทัศนะเกี่ยวกับเรื่องการ auto focus เนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะแบ่งปันความคิดเห็นของเพื่อนๆไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิด ขอให้การถ่ายภาพการถ่ายวิดีโอเป็นเรื่องสนุกของทุกคนครับ วิดีโอนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ